สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มีเพื่อนๆบางท่านได้ถามไถ่กันเข้ามาเกี่ยวกับความคิดเห็นจากแฟนลูกหนังชาว Vietnam กับมุมมองของพวกเขาที่มีต่อเกมนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลรายการลีโอ พรีซีซั่นคัพที่ทีม Hanoi FC ของพวกเขาได้พลาดท่าพ่ายทีมเชียงราย ยูไนเต็ดของเราไปจากประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยสกอร์ 3-2 ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาในลักษณะนี้ก็แน่นอนว่ามันก็มีประเด็นให้พูดถึงหรือว่าถกเถียงกันหลังเกมอยู่พอสมควร ซึ่งแฟนลูกหนังชาว Vietnam เหล่านี้เขาจะมีความรู้สึกต่อเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังจากบางคอมเมนต์ของพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาว Vietnam ท่านแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ว่ามันเป็นเพียงรายการกระชับมิตรฮานอยซึ่งมีผู้เล่นติดทีมชาติเยอะได้ใช้ผู้เล่นชุดที่แตกต่างจากเดิมการพ่ายแพ้ในครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนของผู้เล่นที่จะได้เรียนรู้เพื่อประสบการณ์ที่ดีกว่า ส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความสงสัยครับว่า เชียงรายเนี่ยอันดับที่เท่าไหร่ในไทยลีกเหรอซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนบอลชาว Vietnam ท่านถัดมาได้มาตอบครับว่า อันดับ 5 แต่ได้แชมป์ FA ครับลีกครับไทยซุปเปอร์คัพแถมยังได้เล่นในบ้านและได้รับการช่วยเหลือจากกรรมการด้วยส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่ามันมีความเดือดกันทั้งสองฝั่งเลยในเกมนี้แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เกมกระชับมิตรกรรมการนั้นก็ลำเอียงมาก ส่วนท่านถัดมานั้นก็ได้มากล่าวว่าประตูที่ 3 ของเชียงรายเนี่ยไม่ล้ำหน้าเหรอฮานอยทีม B นั้นแย่มากๆในขณะที่แฟนบอลชาว Vietnam ท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แบบประชดประชันเล็กๆครับว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมเชียงรายและก็ผู้ตัดสินของคุณเช่นเดียวกับแฟนบอลในลำดับถัดมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่ากรรมการนั้นลำเอียงเข้าข้างไทยมากเลย ส่วนแฟนบอลท่านต่อมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าทุกๆแมตช์มันคือ 11-14 แล้วจะสู้กันได้อย่างไรแต่เราจะรอให้รอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกมาถึงและเราจะแสดงให้พวกเขาเห็นพลังที่แท้จริง ส่วนแฟนบอลในลำดับต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าถ้วยนี้มันเป็นของไทยถ้วยมันจึงต้องอยู่ในประเทศไทยซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลท่านถัดมาก็ได้มากล่าวว่าผมก็หวังว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยจะมีความสุขกับสิ่งนี้ก็แล้วกันนะ ส่วนแฟนบอลชาว Vietnam ท่านต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์แสดงมุมมองว่าผมคิดว่าสโมสรไทยเนี่ยมีผู้เล่นต่างชาติที่ดีกว่านะ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับท่านถัดมาที่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าตัวต่างชาติของพวกเขานั้นเจ๋งมากมีบราซิล3คนและก็เกาหลีใต้อีก1คนส่วนชาว Vietnam ท่านต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่ามันดูเหมือนว่าการซ่อนไพ่ของเรานั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งแค่เพียงรอทีมชุดที่แข็งแกร่งที่สุดของเราเพื่อที่จะเจอกับทีมแบงคอกยูไนเต็ด ส่วนชาว Vietnam ท่านถัดมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นรายการกระชับมิตรแต่ว่าตอนท้ายเกมเนี่ยโอเซนิและก็ผู้เล่นไทยมีการทะเลาะกันคนไทยในตอนนี้ดูเหมือนจะมีความต้องการที่จะชนะ Vietnam ในทุกๆระดับ ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมกระชับมิตรเพื่อทดสอบทีมเท่านั้นแต่ว่าทั้งสองทีมกลับเล่นกันด้วยอุณหภูมิที่เดือดจริงๆในขณะที่ท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงมุมมองว่าในเกมนี้ฮานอยนั้นถูกบีบอย่างโจ่งแจ้งลูกสุดท้ายมันก็คือล้ำหน้าอย่างเห็นได้ชัด ใครบอกว่าประเทศไทยนั้นดีกว่า Vietnam ส่วนชาว Vietnam ท่านถัดมาที่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าทีมเชียงรายทีมนี้ได้อันดับที่ 5 ในไทยลีกแต่ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาคว้าเกือบทุกถ้วยในเมืองไทยในเกมนี้ทีมเชียงรายเองก็เกือบมีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วมีแค่ผู้เล่นคนเดียวของพวกเขาเท่านั้นที่ไปเล่นให้กับทีมชาติแต่ฮานอยนั้นขาดทั้งกวงไฮวานเฮาฮังดุงและก็ดินเตรืองแต่ดูจากฟุตบอลรายการนี้ผมคิดว่าทีมจากไทยลีกนั้นไม่ได้แตกต่างจากทีมในวีลีกเลย ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยความคิดเห็นต่อมาก็เลยได้มากล่าวเพิ่มเติมครับว่าในไทยลีกเนี่ยมันมีแค่บุรีรัมย์เมืองทองและก็แบงคอกที่ดีกว่าเราที่เหลือนั้นไม่ได้ดีกว่าวีลีกส่วนท่านถัดมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกเล่าว่าผมได้เข้าไปดูในเพจของเมืองทองแล้วก็ได้พบว่ามีแฟนบอลมากมายบ่นว่าโค้ชของพวกเขานั้นอ่อนและบอกกันว่าปีนี้นั้นไม่มีหวังเอาซะเลยส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงผู้ตัดสินของไทยครับว่า ในประเทศไทยเนี่ยความสามารถของผู้ตัดสินนั้นอ่อนแอกว่า Vietnam อีกนะ ส่วนแฟนบอลในลำดับต่อมานั้นก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าฮานอยนั้นร่วมแข่งขันด้วยจิตวิญญาณแห่งมิตรภาพแต่ว่าสโมสรไทยนั้นไม่ใช่จังหวะที่มีปัญหาการของโอซานินั้นมันก็มีสาเหตุเริ่มต้นมาจากกรรมการที่ตัดสินลำเอียงตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลท่านถัดมาก็ได้มากล่าวเสริมอีกว่ากรรมการนั้นนำไปสู่ชัยชนะโชคไม่ดีอย่างยิ่งของฮานอยทีมบี ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่าไทยเนี่ยคงภูมิใจนะที่ชนะทีมชุด B ของฮานอย ในขณะที่ท่านถัดมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าฮานอยทีม B แต่ว่ายังคงแข็งแกร่ง เราสามารถแบ่งทีมเล่น AFC Cup และก็ วีลีก แต่ยังคงมีผลงานที่ดี ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นถึงการได้มาแข่งขันในรายการนี้ว่า แข่งขันในรายการของไทย ถ้วยรางวัลของไทย กรรมการก็ชาวไทย ดังนั้นมันดีแล้วที่เราไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ไม่ต้องพูดถึงว่าเราใช้ทีม B ด้วย ภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทยนั้นมันดูแย่กว่าที่เคย ส่วนความคิดเห็นในลำดับถัดมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงมุมมองว่าฮานอยนั้นขาด 7 ผู้เล่นหลัก รวมทั้งกวงไฮ ดุยมาและวานฮาว แต่อย่างไรก็ดี ผมขอแสดงความยินดีกับทีมแชมป์ในรายการกระชับมิตรนี้ด้วย นี่เป็นรางวัลที่ฮานอยนั้นได้มาจากการทดสอบผู้เล่น เพื่อเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงของวีลีก มาที่ความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาว Vietnam ท่านสุดท้ายที่เขาได้มากล่าวว่า แพ้มันก็คือแพ้ ทำไมจะต้องอธิบายกันให้มากความ มันเป็นเพียงรายการกระชับมิตร มันดีต่อฮานอยก่อนที่พวกเราจะไปเล่นในวีลีก ผมสามารถเห็นได้ว่าโมเสสนั้นมีความสำคัญกับฮานอยอย่างยิ่ง แต่ผมก็เห็นด้วยว่ากรรมการในเกมนี้ไม่ดีเอาซะเลย แต่อย่างไรก็ดี ผมเชื่อว่าฮานอยนั้นจะยังคงเป็นแชมป์วีลีก 2019 ได้จากพลังที่แสดงออกมาแบบนั้น ครับทั้งหมดนั้นก็คือมุมมองความคิดเห็นจากแฟนลูกหนังชาว Vietnam ที่มีต่อเกมรอบชิงชนะเลิศรายการ ลีโอ ปรีซีซั่น คัพระหว่างทีมเชียงราย ยูไนเต็ดกับทีม Hanoi FC ที่ผมได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ